สวัสดีครับแฟน volleyball ทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึง volleyball ลีกตุรกีนัดที่ 11 นะครับ ระหว่างซาริเย่กับ Kuzeyboru ซึ่ง มันมากเลยนะครับ สู้กันถึง 5 เซตสนุกมาก แต่มาดึกไปหน่อย โดยซาริเย่เปิดบ้านต้อนรับ Kuzeyboru นะครับ แข่งเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2565 เวลา 2 ทุ่มที่ตุรกีก็ตรงกับเที่ยงคืนของเมืองไทยนะครับ ก่อนแข่ง Kuzeyboru อยู่อันดับ 8 แข่ง 10 นัดชนะ 5 แพ้ 5 ส่วนซาริเย่อยู่อันดับ 12 แข่ง 10 นัดชนะ 3 แพ้ 7 ทั้งชื่อชั้นและอันดับ ซาริเย่เนี่ยเสียเปรียบนะครับ อีกทั้ง Kuzeyboru มีผู้เล่นต่างชาติถึง 5 คน และส่วนสูงของผู้เล่นที่สูงเกิน 190 เซนติเมตรก็มีถึง 4 คนฮะ เรียกได้ว่าหากเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยซาริเย่นี่ก็เสียเปรียบหลายช่วงตัวเลยนะครับ แต่ปรากฏว่าในนัดนี้ ซาริเย่เล่นในบ้าน เล่นได้ดีมากทั้งทีมช่วยกันเต็มที่นะฮะ โดยเฉพาะตัวทำคะแนนหลักอย่าง คิมเบอรี่กับบุ๋มบิ๋ม โอ้โหวันนี้บุ๋มบิ๋มเรียกว่าตบโหดมากนะครับ ส่วนเพียวอัจฉราพรคงยศวันนี้นอกจากเกมรับที่เหนียวแน่นแล้วนะครับ น้องเพียวก็ยังคืนฟอร์มเก่งและก็เสิร์ฟได้ดีมาก เรียกได้ว่าครบเครื่องฟอร์มเก่งเลยนะครับ โดยเซตที่ 1 เริ่มจากซาริเย่ชนะไปก่อนนะครับ 25-22 นำไปก่อน 1-0 พอมาเซตที่ 2 ก็ยัง โอ้โหเรียกว่ายังคืนฟอร์มเก่งกันทั้งทีมเลยนะฮะ ชนะไปอีกนะครับ 25-23 นำเป็น 2-0 หลังจากนั้นนะครับในช่วงเซตที่ 3 เซตที่ 4 ทางทีมงานโค้ชของ Kuzeyboru ก็แก้เกมนะฮะก็ชนะไปได้ ด้วยสกอร์ 20-25 22-25 ก็เป็น 2-2 ต้องมาดวลกันในเซตที่ 5 ก็ดึกกันอีกแล้ว <laughs> ครั้งที่แล้วก็ 5 เซตนะฮะครั้งนี้ก็ เหมือนกันนะครับโดยเซตที่ 5 ทางซาริเย่โอ้โหเล่นได้ดีมากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้เล่นสาวไทยนะในนัดที่แล้วเราเห็นบุ๋มบิ๋ม เสิร์ฟทำเกมติดกันประมาณ 10 ลูกนะครับเกมนี้เพียวเอาบ้างครับเสิร์ฟยาวนานเกือบ 10 ลูกเหมือนกันฮะ มีเอส 2 ลูกเซต5นี่ก็ชนะขาดลอยเลยนะครับด้วยสกอร์ 15-5 เกมนี้ชนะไป 3-2 อย่างสุดมันนะฮะแล้วก็คิดว่านักกีฬาเนี่ยคงโอ้โหเหนื่อยกันทั้ง2ทีมนะใช้เวลากันแบบโอ้โหยาวนานมากเลยนะครับ หลังจบการแข่งขันนะครับอันดับ standing ล่าสุด ทีมซาริเย่นะครับก็เลื่อนอันดับจาก 12 นะขึ้นมาเป็นอันดับ 9 โดยแข่งทั้งหมด 11 นัดชนะ 4 แพ้ 7 นะครับ ส่วน อันดับ 10 ไอดินนั้นแม้ว่ามีคะแนนถึง 11 แต้มนะแต่ชนะ 3 แพ้ 7 เอาจำนวนเกมที่ชนะขึ้นมาก่อนที่จะไปดูคะแนนนะครับเป็นอันดับ 9 ชั่วคราวเพราะว่าทางไอดินยังแข่งเพิ่ง 10 นัดยังไม่ถึง 11 นัดนะครับ สำหรับนัดต่อไปนะครับทีมซาริเย่ก็จะเจอกับทีมคุคูโรวานะครับวันที่ 24 ธันวาคม 2565 เวลาบ่าย 2 ที่ตุรกีก็ตรงกับเมืองไทย 18.00 น.ก็ 6 โมงเย็นนะครับเราก็มาร่วมกันเชียร์ สาวไทยนะทั้งบุ๋มบิ๋มทั้งเพียวแล้วก็เชียร์ทีมซาริเย่กันนะครับ ก่อนจากการวันนี้นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องโจสปอร์ตนะครับด้วยการกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ลุงโจลาไปแล้วสวัสดีครับ